มันมีปีสังแหน่
มีเพียงแหน่ในผ้าห่มนะ
กะเบิ่งแหน่ติ
เออ
โอ้ย
หนีบใส่นี่นะให้มันสูนแน่
เออแม่นๆๆใช่แล้ว
พอมีแห้ง กันทุกคน
เจอคนหล่อยพี่น้อง
อืมโอ
คนหล่อยคนจริงจังจริ
สามแสนใด
้
งใจเนาะ
ได้
สามใบ อ่ะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวศิลัดโมสุขู่สู่คนเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในอยู่ไกลหรือว่าอยู่ใกล้เนาะอ่ะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวศิลัดคือเก่าทุกคนเลย อ่ะก็คือมื้อนี้ทุกคนเนาะเป็นบรรยากาศช่วงแลงๆทุกคนเนาะซึ่งบ่าวศิลัดนี่ก็ได้มาหาทาง อ่าเอื้อยละน้อยเพิ่นเนาะก็หลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วแหละ อ่าเพราะว่ามื้อนี้ก็มีข่าวดีหรือว่ามีทางอ่า ผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางช่องของบ่าวลาวพาเพลินเนาะมีอ่าของขวัญมาเซอร์ไพรส์เพิ่นทุกคนเลย หรือว่ามีอ่าแนวมาให้ทางเอื้อยละน้อยหั้นแหละแต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะอ่าเพราะว่าตอนนี้ทางเราก็ยังอ่ารอท่าให้บ่าวลาวเพิ่นมาอยู่ทุกคนเลย ก็ลุ้นไปนำกันทุกคนเลยว่าของสิ่งนั้นจะแม่นหยังเนาะหรือว่า อ่าเป็นหนุ่มทางใดที่ฝากมาให้เนาะทุกคนเนาะ ปะจั่งใดเดี๋ยวเราก็รอท่าแล้วเข้าไปติดตามว่าเอื้อยละน้อยจะได้ของขวัญหยังจากหนุ่มคนนี้ทุกคนเนาะ
ดีเด้
สบายด
อ
โดยสบายดีีนะสบายดี
มายิ้มแย้มแจ่มใสแท้อารมณ์ดีบ่
อ้าวก็อารมณ์ดีอะไรเนาะ
หึ แม่นบ่แม่นฮู้บ่นี่จังอารมณ์ดี
ฮู้เพียง
เอาย่านนะฮู้สิได้อ่าของขวัญจาก
เอ อ
อ่าหนุ่มใหญ่ใจดีเด้
บ่โอ้ยเอาขอบขอบใจหลายๆ
แม่น คือว่าอยากได้ผ้าห่มกล้าคนเพิ่นก็เลยส่งผ้าห่มมาก่อนเพิ่นว่า
อันจะ บ่เพิ่นส่งผมมาก่อน
แม่น
เงินบ่ส่งมาให้บ่
คนก็สิมานำหลัง เบิ่งคักๆติในผ้าห่มน่ะมันมีปีสังแหน่
โอ้ย มีเพียงแหน่ในผ้าห่มนะ
ก็เบิ่งแหน่ติ
เออ
โอ้ย บ่ได้เบิ่งหยังพี่น้องเอ้ยผู้สาวก็ดี
เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่
บ่มีตาหามีแววนั่นแหละแต่พ่อจะบ่ได้พ่อนำเขา
อืม เนาะ
นอนแน่นั่นแหละ
บ่ได้เบิ่งพี่สังได้ผู้สาวนี่ก็ดี
เออหั่นน่ะมีเงินพร้อมได้พี่น้องเอ้ย
ก็แม่น ก็แม่นงูก็มันสิตอดตาอะไร
เงินอะไรไปหน่อยเบิ่งดูหาเงินนะ
เงินหลายเงินหน่อยทันใด
เออๆเอาออกก่อนเอานะก่อน
เอาเบิ่ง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 อะ
โอ้เงินแสนได้หาใด
เบิ่งดู
ป๊าดโตมีเงินเป็นแสน
หลายไปได้เงินนี่อ๋อ
อ้าหล่นหู
หนีบใส่นี่นะให้มันสูนแน่
เออแม่นๆๆใช่แล้ว
พอมีแห้ง อ่ะเอามาเบิ่งนำกันทุกคน
เจอ เจอคนหล่อยพี่น้อง
อืมโอ
คนหล่อยคนจริงจังจริ
สามแสนใด
้
งใจเนาะ
สามใบสามแสน
ได้เงินพร้อมแล้วก็ได้ผมพร้อม ต่อไปนี่อยากได้คนเด้อ
คนใดคนที่ผู้ที่เอาผมให้นี่บ่
ได้ผ้าห่มแล้วได้เงินแล้วก็อยากได้คนบาดนี่ฮะ
คนใด
อืม
อืม
อ้าว
เจ้าของผ้าห่มบ่
เจ้าของผ้าห่มแล้วบ่แม่นผู้ถ่ายคลิปได้
ป๊าดโธ่บาดนี้เจ้าของผ้าห่มคือสิยิ้มเปื่อยๆอยู่เนาะ
เออ
คือสิอยู่บ่ได้แล้วเจ้าของ
ได้ทุกคน
แม่น
ผมบัดนี้
ได้อีหลีเด้อทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ขอบมกขอบใจอ้ายเพิ่นที่ฝากมาให้เอาให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นมีแต่เงินแต่คำ
โดย
อืมเนาะ
โดย
ซื้อได้ขายหมานเด้อเฮงเฮงรวยรวย
อ่าสาธุเจ้าก็ให้
ยัดใช่นี่เนาะให้มันใหญ่
เจ้าก็ให้โชคให้มานคือกัน
เอออาสาธุ
เนาะ
โดยโดย
ยัดใช่นี่ให้มันหมานว่ะหมาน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 ว่ะ
หน่าสิมานชมชื่ออยู่ไอ้หน่อยเนาะ
หมานอยู่บ่
มานเด้
โอ้ว้า
อันน่ะออกมายังบ่พอเท่าใดพอได้ผ้าห่มเลยโอ้ก็ถือว่าไว้สมควร
เออ โอ้อยากได้
เว้ามื้อนั้นเนาะเว้าว่าสิได้อยากได้ผ้าห่มเนาะมื้อน่ะ
อยากได้ผ้าห่มบัดนี้เพิ่นเพิ่นแถมเงินให้พร้อมแม่นบ่อยากได้คนเด้อบัดนี้ฮะ
แม่นกาคนก็คือสิยังบ่
อืม
นั่นแหละ
ดนดอกเนาะ
อันนี้อันนี้ผ้าห่มแถมเงิน
ยังหนาวคือเก่าหั่นแหละเนาะคนบ่บ่
ยังหนาวอยู่บ่คุมื้อนี้ก็ดิ
อืม
ยังหนาวหั่นแหละเนาะ
โอ้ยังหนาวอยู่ได้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
อ่า
เฮ็ดแนวใดซะเนาะบ้านนี้ เอฟซี
อลีบ่ หนุ่มใหญ่ใจดีอลีบ่อันนี้อันเพิ่นฝากมาให้นี่
แม่นแม่นแม่น แม่น
ป้าอยากเห็นหน้าเห็นหนวดเด้เนาะสิเป็นอะไรหน้าตาคือ
โดย
คือสิหล่อแล้วก็ใจดีหั้นนะ
บ่บ่เพิ่นก็ใจดีหั้นแหละ
เพิ่นใจดีแม่นบ่
แม่นเพิ่นใจดี
เออ
ยอมรับว่าเพิ่นใจดีอยู่นะ
บ่อืมอันนี้คือ
แต่
เอฟ ซี เบาลาวเด้อทุกคนเด้อได้ผ้าห่มพร้อมแล้วก็ได้เงินพร้อมบ่แม่น
อืม
ต่อไปก็
สามล้านบาทได้
ต่อไปก็สิได้เพิ่น
ต่อไปได้เพิ่นพร้อม
โดย
โอ้ยสาธุ
อ้าวบาทนี่เฮ็ดได้เนาะเพิ่นยกมือเอาแหละบาทนี่
อือฮึเพิ่นเพิ่นจักได้อีหลีเด้บางนี้เนาะ
แม่น
สิบ่ได้อีหลีซะบ่
อืม
สิได้อยู่บ่เนาะสิสมหวังอยู่บ่
น่าสิได้อยู่เอ้ยล่ะน้อยเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ก็วันศีลเด้
สั้นว่า บ่โอ้ยข่อย
เนาะ
อืม
ไปทำบุญเลยเด้อบาปมันยังบ่ได้ทำ
โดยโดยโดยโอ้ยเนาะ
ทำบุญทำอันไปใส่บาตรหยาดน้ำแล้วก็ทอดผ้าป่าบ่หรือทอดกฐินแหละมื้อนี้ค่ะ
อื มอืมอืมอืม
อยู่วัดพุ่น
เจ้าของ
อยู่วัดใน
อิ่มบุญ
ไปยังบ่ฮู้
เมืองพุ่น
อิ่มใจมื้อนี้
ว่าทอดหยังกันแน่เนาะ
แม่นอ้าว
กฐินล่ะว่า
สิสิแม่นจักกฐินจักผ้าป่าแล้วข้อยก็บ่ฮู้จักเนาะของได้เห็นใบกล้วยใบอ้อยเห็นแต่ใบโพธิ์ใบไฮนะ
เนาะ ช่วงช่วงนี้คือว่ามีแต่เจ้าเฮ็ดบุญบุญกฐินช่วงนี้
มีแต่กฐินบ่
แม่นบุญ
อืม
อืม
ผ้าป่าเพิ่นมีเด้
วัดญาชมดีก็เฮ็ดแล้วแล้วบัดนี้วัดจันทรังสีก็แล้วแล้ว
อืม
บุญน่ะได้ทำแล้วยังบ่ได้ทำบาป
<laughs>
อืม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบุญก่อนก่อนมาสร้างบาปบ่
เฮ็ดบุญซะก่อนทำบาปตามหลัง
<laughs> เอ้ยแล้วน้อยบ่ฮู้อีหลีบ่ว่าเพิ่นสิฝากอิหยังมาให้มื้อนี้นะ
บ่ได้บ่ได้ฮู้นะ
บ่ได้ลมกันบ่ซะ
อืมก็จักแม่นผู้ใดเนาะ
อืม ยังบ่ฮู้อีกผู้ใดอีก
บ่ได้เพิ่น
โอ้สร้างว่านี่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เด้เพิ่นเซอร์ไพรส์
เพิ่นสะใภ้บ่โอ้ยอยากพ้อได้
เลย
เซอร์ไพรส์
เนาะคือสิมีแฮง
เพราะซื่อๆก็มีแฮง
จัก
ขนาดเว้าซื่อๆนะเอ่ยชื่อเพิ่นก็ยังมีแฮงแล้วจักจำได้แหละ
โดยโดยเดี๋ยวสิเอารูปเพิ่นให้เบิ่งสิบ่
อืม
บ่
มีแฮงซะบ่สิบ่
อ้อคันได้พ้อก็แฮ่งมีแฮงแล้วเห็นรูปก็แฮ่งมีแฮงคัก
เนาะ โดย
ได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเนาะเออ
เอออยากเห็นหน้าเห็นตาเด้เพิ่นสิแบบว่าเพิ่นใจดีนะหึ
บ่บ่ข้อยว่า คันเพิ่นมาหาแฮงสิมีแฮง
โอ้ย
ชุดเลยเนาะ
ก็บ่ได้ให้เมื่อแล้วข้อยก็ปิดประตูใส่กลอนข้างแน่แล้วอีบ้าบ่เพิ่นสิให้เมื่อมีแฮงน่ะเนาะเออ
คันมาแล้วแม่นบ่มาแล้วบ่ให้เมือแม่นบ่
อ้าวมาแล้วบ่ให้เมื่อได้ของแน่อยากได้อีหลีเนาะ
โอ้เนาะ
เอ้ามาก็ให้โอกาสเพิ่นเมือแบบเอาเสื้อผ้ามานี่บ่ได้บ่
บ่ซื้อให้โลด
ซื้อให้เลยบ่
อ้าวเพิ่นลอยมาข้อยก็ต้องลอยกลับเด้
อ
เออเพิ่นืมามา
ม
แต่โตมาส่งกากิ้งเสือกากิ้งข่อยซื้อโลดข่อยบ่ได้เท่า
อืมคันมาคันมาอยู่พี่เลยนะ
แม่นเอาเงินนำเพิ่นนะบ่แม่นเงินข่อย
<laughs>
เอา
สร้างว่า
อ้าว
เราฟังว่าเอาเงินเจ้าซื้อให้
นี่แหละเอาเงินตัวเพิ่นส่งให้นี่แหละไว้ซื้อ
อ๋อ
<laughs> เจ้าเบิ่งแหน่ทุกคนนี่อ่าได้อีหลีเออขอบมกขอบใจ
โดยโดย
คันมานี่รุ่นแบบว่าบ่ต้องให้กลับเลยได้เพิ่นว่าเนาะ
สุขมันร่ำรวยฮะ เออ
น่าสิ
อืม
คันมาแล้วเพิ่นก็บ่ให้กลับแล้ว
กักโตอยู่ได้นี่ สามมื้อบ่ออกจากบ้านเพิ่นว่าเอ้ยละน้อย
อืม
สามมื้อพุ่นแหล้วให้ออกจากบ้านออกจากบ้านก็ให้ไปนำแหน่
กว่าฮอดอันเขามันป่าไม้พู้นแหล้วเนาะ
ก็เข้าใหม่ประมาณ
เออเขาไม้ป่ามันหั้นแหละ
เบิ่งแหน่
บ่สิลัดเราตื่นเต้นกับการผ้าห่มเอ้ยละน้อยเว้าจะบ่ถึก
ตื่นเต้นกับผ้าห่มอะโอ้ยมื้อแลงนี่เอื้อละน้อยนี่มีแห้งแล้วเพิ่นว่านี่เพิ่นได้กอดผ้าห่มได้ซะ
ตื่น คือสินอนผัดนอนเพื่อยเนาะ
โอ้ยเขาก็เพื่ออยู่แล้วเนาะ
เพราะว่าคือสินอนเกี้ยวไว้ดิปานงูผู้ประจักษ์
โอ้ยสารพัดแล้วเนาะแนวสิ
ร้อนก็อย่ามันเนาะ
ว่ามุนเข้าไปล่ะป้อนหน้าออกมาอีกเอ้าใส่แต่ว่าหานี่นะ
ฮ้อนก็อยากสิอดเอา จิกหัว ยินบ่จิกหัวจิกตีนว่ะ
เนาะ
เอ้ยละน้อยความหมายเนาะตอนที่เจ้าเว้าในคลิปอ่าประกอบเมื่อก่อนเนาะก็คือว่าอยากได้ผ้าห่มกาคนเนาะ
เออนะ
แต่มาในนี่ก็บ่สมใจนะมันเป็นลายดอกไม้เนาะกาดอกไม้ว่ะ
แม่นนั่นน่ะ
กาดอกไม้ไปก่อน
กาดอกไม้ได้ทุกคนบ่แม่นกาคนได้
กากาคนค่อยมาแปะทีหลังกาคนน่ะ
กาคนกับกาคนนอนผู้เดียวน่ะก็โพดดอกนี่น่ะ
น่ะ
บ่แม่นสิถึกถึกถึกข่อยบ่นี่ฮะ
เด้ เนาะ ผู้หญิงอีกนอนกันเนาะ
ผู้หญิงนอนผู้เดียวกันผู้ชายนอนแค่นี้พอได้แยงนะ
โอ้ โอ้ยเนาะ
จะเบิ่งแน่เนี่ย
เออ
เอาถึงๆแล้ว
กาคนอยู่แต่ว่ากาคนข่อยนอนผู้เดียว
<laughs>
แม่นแม่นถึกแล้วถึกแล้วเอ้ย
อืม
จะว่าบ่ถึกบ่
ละน้อย แม่นถึก
จะได้กาคนคู่บ่กาคู่บ่ซั้นน่ะ
เราจะได้กาคนคู่แล้วเนาะกาคนโดดเดี่ยวเดียวดายก็จำสิไปเพื่อผ้าห่มแมลงนั่นแหละ
อืม
สไตล์แบบว่านอนหลับสบายเลย
เออนะแม่น
เนาะเอามาให้ก็ถึกช่วงร้อนเนาะ
บ่ได้ข่อยก็ยังหนาวอยู่
หนาวอยู่บ่
หนาวอยู่เพิ่นน่ะ
หนาวใจเด้เนาะ
เออข่อยบ่ข่อยบ่ได้ฮ้อน
เราน่ะหนาวตลอดนะช่วงนี้
ข่อยหนาวหนาวทั้งกายหนาวทั้งใจ
แม่นเพิ่นหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็
ผู้ผู้ใส่หมวกเอาเว้าว่าแบบว่าใจนะแต่ว่ามันจังชื่อผ้าห่มบ่แม่นกาคนเนาะกาคนกับกากาโดดเดี่ยวเดียวดายนะเพิ่นบ่อยากให้มีคู่นำบ้านนำเมืองเพิ่นนะเดี๋ยวนี้เพิ่นอยากมาถ่ายตลอดก็เพิ่นสิบ่อยากให้มีคู่นี่
ก็มีหั้นแหละ
คันมีคู่แล้วเพิ่นสิบ่ได้ถ่ายเด้
ก็มีหั้นแหละบ้านนี้ก็สิมีหั้นแหละเนาะ
อ่า สิมีบ่
สิได้มีสมใจล่ะ
อืมอยากได้สมใจเด้เนาะ
เลยเพิ่นสิมาหาอยู่ไวๆนี่แหละ
บ่
นั่น
อืมน่าตื่นเต้นได้บัดนี้
เอ้ามา
หลายคนอยู่ได้สิมาหาเจ้า
เนาะเอ้ยนะ
สิมาหา
เพิ่
นั่น
หั้นใด
นสิมาซื่อๆบ่หรือจัง
สิมาซื่อๆ
เพิ่นสิมาอยู่บ่หรือเพิ่นสิซื่อๆหั้นนะอันนี้ก็ดี
เออ
เห็นเห็นได้หลายคนสิมาหามันน่ะ
ก็เอาเบิดทุกคนแล้วมามึงดู
มามามื้อเดียวกันสี่ห้าคนก็
มามื้อเดียวก็เอาเบิดน่ะ
<laughs>
มาหาก็เอาหามาสิบก็เอาสิบเอามามึงดูเอาไผกล้ามาไผใจเกินร้อย
ว้า คือสิโหดแท้ คือสิโหดแท้
ร้อยอยู่บ่
อ่าโธ่พี่น้อง
อืม
อืม
เป็นจังไดบ้านนี้เจอคนเลาะ
เป็นจังไดบัดนี้เจอเกินร้อย
เกินร้อยนะจังหวะนี้ อืม
มามึงดูมาข้อยก็เอาแล้วแหละให้กล้ามาข้อยอัดประตูตีไล่แล้วแหละ
โดย
ตีฮอดแมวแล้วอยู่ไหน
<laughs>
<laughs> บ่ได้ออกจากเรือนเด้อ
แมวก็ แมวก็บ่ให้ให้ไว้วุ่นวายกับชีวิตเลยเนาะ
อืม แม่น
คันคนของใจมานี่เนาะ <laughs>
จั่งใดเว้าซื่อใดก็เจ้ามาหลายนี่เฮ็ดรับบ่ไหวบ่แรงนะ
โอ้ยมาก็มาโลดแล้ว
อืม
มาก็แฮ่งดีใจแท้อืม
รถไฟชนกันแล้วก็กระถึกอยู่แล้วเนาะ
อืม
อืม
<laughs>
พอแห้งแล้วแถวนี่
สนั่นหวั่นไหว
ว้า
จักเสียงไปสังบะนี่จักสิไห้หรือสิหัว
จักเสียงหยังโลดแหล้ว
โอ้ยเนาะมาหาเอื้อยละน้อยนี่แขวนี่บ่ได้ฮุบจักติเอื้อยละน้อยยิงตลอด
เออ
มีความสุขเด้มาหาเจ้า
อ้าวก็เดี๋ยวว่า <laughs> นั่นแหละมาผัดมาหาผู้เชี่ยวเชนวะ <laughs> กันคนดีกันมามาถ่ายมามาถ่ายผู้เชี่ยวเชนวะจะทางพาหัวน้ำตาแตกน้ำตาแตกเอ้ย
เพราะว่าอันเปิดปุ๊บมาคือหัวตลอด
อืม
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 บ่มีอันใดสิบ่หัวเนาะเราเป็นคนแบบอารมณ์ดีหั้นนะเอื้อยละน้อยนี่
เวลาอยู่
อย่าเว้าได้คือฮะ
เวลาอยู่กับหมู่แบบนี้บ่
ก็แบบนี้แหละ
แบบนี้บ่เวลาอยู่คนเดียวเด้ซะ
อยู่เดียวก็บ้าผัว <laughs> พี่บ้าเจ้าในลูกถามแม่จะเป็นยังจะคือหัวแบบว่าเอาก็หัวผู้เดียวนั่นแหละสงสัยจะเป็นบ้าเพราะว่าจะเจือกอีกแล้ว
อืม แม่นหวะ
มันก็ละแบบเนาะคนเดียวก็สิไปหัว
<laughs> เออ อันนี้หมู่คู่มากก็จีหน้าบุหน้าไข่มันก็เป็นไปบ่ได้
อืม อ
เว้า
ความ
ืมก็ว่าสิ
ความเครียดกระทิมนี้
แม่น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 
เอาความล่าเริงแจ่มใสละมาสู่หมู่สู่คู่
แม่น ฮอดเฮือนจัง
เออ
บูดเนาะ
เออบ่แม่นสิอันหน้าไข่ตึงเอาอีนายนี่อยากถ่ายบ่ <laughs> บ่ได้เห็นหยังหน้าไข่อึลึงอึลึงเออ
ใช่ เขาสิว่าเราเจ็บปากบ่เจ็บแก้มบ่สิว่าได้บูดจุ
เออ
แปลก
ลูอยู่
แล้วเจ็บหม้องใดเด้เพิ่นว่าเนาะ
นะติ
เอออะไรแหละ
อืม แม่น
ไปหาไปหาฉีดยาแก้ปวดให้แห้งเวียนอีกเนาะ
อืมแม่น
แล้วเอิ้นละน้อยลมกับไผซะทุกมื้อนี่นะ
ทุกมื้อนี่บ่หลายคนอยู่เดะ
นั่น หลายคนบ่
อื
เพิ่นทักมาหาน่ะบ่
ม
ทักมาหาแหละทักมาทางอันทาง LINE
โทรทางเบอร์ได้มีอยู่บ่โทรเบอร์มามีอยู่บ่
ถามข้อยสารพัด โทรเบอร์มีผู้หนึ่ง
อ๋อได้คุยแล้วบ่
แต่คุยแล้วข้อยกับทางแต่ยาครูเทศอยู่วัดข้อยก็รีบบ้างติ
โอ้แบบบ่ได้ยินเนาะ
เออ ของข้อยหับศีลหับพรอยู่ข้อยก็เว้าเราก็ถามว่าเบอร์ไผข้อยก็บอกว่า
อืม
เออ
อันข้อยชื่อหลาน้อยเจ้าอยู่ไสอยู่วัดอ้ายว่ากำลังหับพรอยู่เราก็ว่าว่างยามใดก็บอกว่าว่างยามหับบุญแล้วว่ะ
อืม
โดยแล้วก็มาบ่
ตอบว่ามันจบแล้วเนาะ
อันยาครูเทศอยู่เนาะ
อืมแสดง
คันเฮาสิไปล้มกับมันบ่แม่นแนวหั้นนะ
เพิ่นเพิ่นโทรผิดเวลาเนาะ
เฮาหับศีลหับพรอยู่แม่นเ
อื
อืม
มๆๆ
พราะว่าเฮาไปทำบุญเฮาไปอยู่วัดแต่ว่าหนุ่มเมืองนอกก็มีหนุ่มเมืองนอกเพิ่นว่ามีหยังสิเที่ยวเข้าแต่วัดแต่เอ้าคนมันมักทำบุญก็เลยว่าอืม
อืม เอา
อืม
บ่มีเงินก็เฮาทำด้วยใจหั้นนะ
โดยโดย
อืม
เพิ่นก็ว่าอันทักหามื้อใดโทรหามื้อใดก็มีแต่อยู่วัด
มีส่ำใดก็ทำส่ำนั้นบ่
ไปจังแม่นหั้นแหล้วมีน้อยทำน้อยมีหลายทำหลาย
อื
คันมีผู้ส่งผู้ยื่นเฮาแฮ่งมักทำแหละแต่ว่าเฮาหาด้วยเหือด้วยแรงตัวเองเฮาก็ทำส่ำเฮามีหั้นนะ
ม โดย อืม
ไปนำบ้านนำเมืองเพิ่นนี่แหละเนาะมีบุญศีลกินทาน
โดย
แม่นละ
อืม แต่ว่ามีมันหนุ่มเมืองนอกทักมาอยู่
อื
เพิ่นก็ว่ามีไปแต่วัดอ้าว
ม เออ
เอ้า
ใกล้สิบวชแล้วก็ก็ว่าหาเนื้อคู่บ่เจอ
เป็นชีวัดนำนี่เนาะบ่ได้เนื้อคู่เลย
แม่นคันว่าเปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกก็ยังบ่เจอก็สิได้ไปบวชแล้วบัด
อืม
<laughs>
<laughs> บ่าวลาวสิบ่เสียดายบ่ <laughs> สิบ่ได้ถ่ายวันนี้ได้เนาะชาว
บ่ได้ถ่ายคลิป
อย่าว่าอย่าว่า
ละเนาะไปบวช
นำ
บ่ถ่ายเอ้ยล่ะเนาะ
นำลงไปถ่ายอยู่วัดพู้นแหล้ว
เออนะฮอดอยู่วัด
นำไปถ่ายอยู่วัดพู้
อ่า
แม่นแหล้ว
ย่านบาปบ่
แห่งดัง แห่งดังเลยไปถ่ายอยู่วัดแห่งดัง
เอ้าไปถ่ายในทางที่ดีเนาะเราก็ได้
เคยเคยแต่ทำบุญบ่เคยทำบาปแสดงว่า
ขออนุญาตจะอยู่บ่ได้ซ้ำในวัดมันนำไปถ่ายอยู่วัด
โอ้ย
ประมาณสามมื้อก็ว่าหลายชุดเอ้ยล่ะน้อยจะลงไปหลบไปเสือเฮา
อืม
วัดอะไร
เอ้ย
สามมื้อยันได้ชิกอยู่
เออ
<laughs>
ยันลูกเขาเลยลงไปสิว่าอันแม่
ขอขนมติ
บ่แม่นแม่เอ้ยอันเอื้อนกะเฮาก็สิขายได้เด้
เฮ็ดจั่งใด
อืม
เจ้าบ่อยู่เด้จ้ะ
บ่มีผู้อยู่เนาะคงบวชอยู่วัดเอาวัดเป็นเฮือนแล้วบัดนี้
เด้อ เออ
เมื่อยเนาะเว้าแล้วเว้าหลายก็ร้อนก็ร้อนมื้อนี้สิได้ห่มอยู่บ่มื้อแลงผ้าร้อนแบบนี้ก็
ไม่เอามาทั้งทีก็เปิดแล้วแล้วบ่ต้องซักมันดอกห่มโลด
ฮะ บ่ซักอีก
<laughs> ห่มแล้วจังซัก
เปิดชิงเลยแม่นบ่บ่ต้องซักบ่หยังเลย
เปิดสดก่อนว่ะยังบ่ได้เปิดสดเนาะ
อืม
หรือว่ามันหนาวเราก็บ่ต้องเอาอันตุ่มเนาะเอาหมูนเอาก่อนก็ได้ไปหอมนั่นนี่คือ
เออ
โอ้ยปานนั้น
อยู่ในนี้
ไปแย่งบ่
แน่บัดสิเว้า
บ่
นั่น
เด้อไอ้คนที่ทักมาหาเจ้าน่ะเขามาคุยกันแบบใดแบบเขามาจีบเราบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่า
อืม นั่น
จักเพิ่นให้ปิดใจ
มาเว้า
โอ้
เพิ่นเว้าว่าปิดใจแล้วเด้อบ่ต้องมาให้
อืม
YouTube แต่ละคนมาถ่ายเด้อเพิ่นว่า
อืม
อ้าวข้อยว่าปิดใจเฮ็ดหยังเฮ็ดอะไรจังว่าให้ปิดใจ
โดย
เพิ่นเว้าปิดใจแล้วก็ให้คุยกับข้อยผู้เดียวนี่บ่ต้องให้หลายคนคุยเพิ่นว่า
โอ
อ้าว้ การที่ว่าปิดใจนี่ต้องอุปถัมภ์ค้ำชูหรือช่วยเหลือ
โดย
อ่าเบิ่งแยงครอบครัวเฮาว่าแนวนี้
เบิ่งแยงครอบครัวข้อย
แม่น
แล้วเพิ่นว่าแนวใดบัด
เพิ่นก็เว้าโอ๊ยแค่คุยกันมื้อหนึ่งสองมื้อเพิ่นจังให้ส่งเงินส่งคำให้แล้วอยากให้เบิ่งแยงครอบครัวแล้วมันก็เป็นไปบ่ได้เพิ่นว่าแนวนี้
อ้าว
แล้วคือให้
ต้องคุยกันเป็นปีเป็นเดือน
บ่
อ้าว
แล้วเพิ่นคือให้ปิดใจซะ
เฮาก็เว้าว่าเป็นไปบ่ได้แล้วคันให้ปิดใจกะ
เออ
แม่น
เปิดกะเอาอยากดังก็ดังบ่อยากดังก็อย่าบ้านเมืองเพิ่นอยากเบิ่งหรือบ่อยากเบิ่งก็แล้วแต่นะ
อืม
เพิ่นก็เว้าเอา
อื ม
ให้ปิดใจบ่ให้เปิด
หนุ่มทางใดอะน่ะคนลาวหรือคนไทย
ลาวเมืองนอก
โดยแต่ว่าอยู่เมืองนอกเนาะ
แม่นการที่ว่าปิดใจนี่ต้องอุปถัมภ์ค้ำชูเฮาหรือว่าช่วยเหลือบ่อิหยังหั้นนะ
โดยโดย บ่แม่นบ่อันคนที่ว่าข้อยส่งเฟซให้น่ะหรือว่าคนละคน
ก็คนนั้นแล้ว
<laughs>
บ่าวอันนั้นแล้ว
โอ้บ่าวใหญ่เพิ่นน่ะบ่
เออบ่าวใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแล้ว
โอ้โกย
อืม
บ่คือบ่คือซะ
บ่คือบ่
โดยบ่คือบ่คือ
แหน่ YouTube บันทงให้เลย
ข้อยว่าการที่ว่าปิดใจต้องว่าเพิ่นฮักเพิ่นจริงใจกับเฮาแท้
โดย
จังให้ปิดใจ
บ่คือดอก
คือบ่ให้คุยกับคนอื่นคือให้มักแต่เพิ่นผู้เดียวเนาะ
โดยโดย
อืม
อันนี้คือปิดใจซื่อๆบ่อยากให้คุยกับคนอื่นเข้าใจบ่
แม่นบัดการซัปพอร์ตช่วยเหลือบัดบ่ช่วยเรา
บ่มี
อยากคุยกันไปเป็นปี
แม่น
อ่า
จะคุยเป็นปีเป็นเดือน
อื
แต่ว่าการที่ว่า
ม
YouTube มาถ่ายว่าเอออยากเบิ่งรูปเบิ่งห้อยนี่เจ้าก็เว้าใส่ข่อยเพิ่นว่าแนวนี้นะ
อืม
บ่ได้เว้าใส่แล้วข่อยว่าบ่แม่นสิมีแต่เจ้าผู้เดียวทักมาเนาะ
โดย
คนเป็นร้อยเป็นพันเขาเบิ่งหั้นนะ
อ๋อ
จะทักมาก็ทักมาทางที่ดีเฮาก็ตอบดีทักมาบ่ดีเฮาก็ตอบบ่ดีแล้วเว้าบ่
อืม
แม่น
ม่วนก็บล็อกทิ่มแล้วบ่
แม่นแล้วเนาะ
ส่งไว้เฮ็ดอิหยัง
แล้ว
แม่น
เออ
ที่อ่าแล้วที่นี่เนาะเอ้ยเนาะเนาะหลังจากที่ว่าเอ้ยเว้าไปในมื้อนั้นหั้นนะแล้วเพิ่นก็ยังเพิ่นบ่ได้ถามอีกติบ่ได้ขอเบิ่งอีกติบัดนี้ค่ะคือเก่า
คนคนผู้เก่าได้ไหมเออ
คนผูกเก่ามันก็แนว
เออ
เออ
เก่า
ก็มันสิไปใช่เนาะ
เพิ่นเว้าว่าเอ้าถ่ายคลิปมานี่เออ
ไปวนเวียนนำมันนั่นแหละ คนผู้เก่า
อยากเบิ่งรูปก็ส่งรูปมาให้เบิ่ง
อืม
แล้วเพิ่นว่าบ่แม่นรูปอันนี้แล้วรูปอันใดข้อยว่าอีหยังก็ใหญ่เบิดว่ะ
อ่า
<laughs> เพิ่นละว่าใหญ่แท้บ่เอาก็ใหญ่แท้นั่นแหละว่ะใหญ่
โดยโดย พอพอแหละพอแหละบ่ต้องว่าอะไร เอฟ ซี เพิ่นก็เข้าใจแล้วล่ะเนาะเออเพิ่นก็บ่โง่ดอก เอฟ ซี บางคนเพิ่นเข้าใจ
เออคันโง่ก็สิว่าเบิดเปลือก
เนาะ
โดย
อืม
เออก็คือสรุปอ่าตอนนี้เพิ่นก็ยังเปิดใจคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ทันมีคนคุยเนาะคนที่ว่าทักมาเป็นจริงเป็นจังน่ะคือผู้เดียวนั่นแม่นบ่ที่ว่าอยากให้เจ้าปิดใจน่ะ
แม่น
อืม
แต่ก็เป็นไปบ่ได้เนาะทั้ง
แม่นเฮาก็
บ่แม่นไดหรือเจ้าสิปิดใจเอ่อนำเพิ่นบ่
อาโกย
อ่ะก็
ให้หา <laughs> การที่ปิดใจเนี่ยมันบ่ได้ปิดใจง่ายๆคือครั้งหนึ่งเขาเคยปิดใจได้แม่นบ่แต่มันบ่สมหวัง
ให้หาเนาะ โดย
มันเฮ็ดให้เฮาเสียความรู้สึก
อืม อืม
และบัดนี้การที่มาเปิดใหม่เฮาต้องเจอคนดีๆซะก่อนจึงปิดใจ
อืม
เขาพร้อมสิมาแต่งมาแปลงมาฮ้องมาขอเฮาหรือว่า
โดยโดย
เขาพร้อมสิแบบว่าช่วยเหลือครอบครัวเฮาบ่แม่นว่าหน้าเงินมันบ่
อืม
โดยโดย
แม่นหน้าเงิน แต่ปากเฮาก็อยากแม่นบ่ท้องเฮาก็อยาก
แม่นแม่นแม่น
เออ คันเฮาบ่มีเงินเฮาสิเอาหยังซื้อสู่ลูกสู่เต้ากินแม่นบ่
อืม
แม่นแม่นแม่น
อืม
มีมีน้อยหรือมีหลายก็แล้วแต่ว่ามีหั้นนะมีมีส่ำใดเฮาก็กินส่ำนั้นสมว่าเฮาทุกข์ยากว่าจั่งซั้นซะ
โดย
โดย
อือเฮาบ่ได้ทุกข์ง่ายนะคันทุกข์ง่ายคือสิสบายกว่านี้
เรื่องทุกข์ยากเนาะ
เออเฮาทุกข์ยาก
อ้าวเว้าไปนำปอนนั้นปอนไปนำบัดนี้
ก็ส่ำนั้นแหละว่ะ
แม่นเพิ่นเว้าก็มีเหตุผลเนาะ
อืม โดย
ก็แน่นอนแหล้วเนาะว่าบ่ว่าไผใด
บางเทื่อการที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเฮาแม่นบ่บางเทื่อเพิ่นเกิดความสงสารหรือว่าเพิ่นอยากช่วยเหลือเพิ่นยื่นมือมาเฮาก็บ่ปฏิเสธได้แหละอือแต่ว่าการที่เฮาปิดใจเพิ่นก็คิดว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเฮาแล้วแม่นบ่มีคนเบิ่ง
แม่น
อืม
คนแยงครอบครัวเฮาแล้วก็บ่มีไผสิกล้ายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหั้นนะ
อืมโดยโดย
แล้วก็ให้เฮาปิดบ่ปิดเฮาว่าแนวนี้แหละอยากเมืองนอกเมืองนาบ่หรือว่าประเทศไทยบ่ฝั่งลาวบ่อิหยังก็แล้วแต่เฮาว่าเฮาบ่ปิด
อืมโดยโดย
ถ้าว่ามาถึงเรือนถึงซานมาฮอดพ่อฮอดแม่อหลีมาเป็นจริงเป็นจังอหลีจั่งสิปิดข้อยว่าแนวนี้
บ่ปิดบ่
บ่
เอาสมมุติว่ามีคนมาเสนอให้เจ้าซะเดี๋ยวข้อยสิดูแลเจ้า take care เจ้าเองเอาอันดับแรกข้อยสิโอนมาให้เจ้าก่อนห้าพันนี่ห้าพันนี่ปิดใจบ่
สิอหลีโอนมาอีหลีนี่
เอาสมมุติเด้
เออสมมุติว่าถ้ามีแบบนี้หั้นนะมีคนเสนอมาให้จั่งซี้นะ
และข้อยก็สิดูแลเจ้าบาดนี่ทุก
อ้าว
อ่า
เดือนทุกเดือน
ฉันสิพูดว่าเพิ่นโอนให้เฮาอีหลีเพิ่นให้ปิดใจเพิ่นบ่ให้คุยกับคนอื่นคือเพิ่น
โดย
ก็โอนมาให้เราทุกเดือนเราก็ปิด
โดยแบบดูแลเด้ซะ
อ่า เพิ่นดูแลเราเด้ แบบว่าเพิ่นดูแลเอาใจใส่หั้นนะ
อืม
แม่น
ฮ้อน
เพิ่นบ่ได้ให้เราแบบว่า เออลำบากอยู่แต่ว่าลำบากน้อยๆเว้าง่ายๆบ่ได้ลำบากหลายอย่างน้อยเพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
เจ็ดนาที
แม่นๆ
คนเรามันก็ต้องเห็นความดีต่อกัน
แม่น
อืม
คือว่าเพิ่นส่งเงินส่งคำให้เรา เราสิไปคุยกับคนอื่นมันก็เสียความรู้สึกแม่นบ่
ๆโดย
อืม
ไผอยากส่งให้เจ้าเอ้า
เพิ่นก็สิเชียร์เปล่าแหล้วเนาะเพิ่นผู้ฝากมา
อ้าวเพิ่นก็เสียเปล่าส่งไปนี่ส่งไปเพื่อหยังส่งให้เจ้าญ้อนว่าเขาอยากได้เจ้า เขาจั่งส่ง
แม่น
อืม
คันเขาบ่อยากได้นี่เขาก็จะบ่ส่งแม่นบ่
โดยโดย
น่ะ
อืม
การที่ว่าเพิ่นส่งนี่เพิ่น take care เรานี่ก็แสดงว่าเพิ่นอยากได้เราเป็นตัวเป็นตน
โดยก็แม่นนั่นแหละ
นั่นแหละ
มันก็ต้องเป็นแนวนั้น
อืมเราก็ต้องปิดแล้ว
แม่นๆ
สิสิฮ้องสิขอก็บ่ฮ้องบ่ขอก็แล้วแต่หั้นนะถ้าเพิ่นช่วยเหลือเราแบบนั้นเราก็ต้องปิด
โดย ก็ต้องปิด
เพราะว่าต่างคนต่างเห็นใจกันแบบนี้หั้นนะ
อืม
แม่น
อืมอ่ะถ้ามีแบบนี้ก็สิปิดให้เนาะ
อืม นั่นแหละ
คันเอ้าคันแบบว่าเพิ่นเว้าปากเพิ่นเว้าแล้วก็เพิ่นลงมือเฮ็ดนำหั้นนะคันคือคนก่อนน่ะที่ว่าอ่าปิดใจได้บ่คุยแต่กับข้อยนี่คบกันไปจักเป็นปีหนึ่งนั่นนี่ข้อยจั่งสิอ่าดูแลเจ้าฝากเงินฝากคำให้เจ้าใช้แนวนี้นั่นน่ะบ่เอาเนาะ
อืม บ่
บ่เอาพี่น้องเอ้ยแบบนั้นบ่เอาเนาะ
<laughs> จำเมยจนหัวบ่ว่ะ
บ่ก็
ถ้าบ่บ่
ตอบตอบแบบบ่ต้องคิดนะ
ก็แม่นนั่นแหละ
ตอบแบบบ่ต้อง
ทุกคนนั่นแหละ
หลายคน
คิดยาก
บ่แม่นแต่เอื้อยผู้เดียวดอกคันแบบนี้นะ
แม่น
อืม
ทุกคนชาวลาวที่เปิดใจเขา
อืม
อ้าว
ก็ต้องการแบบนั้นอยู่แล้ว
นั่นแหละ
บ่มีดอกไผสิมาแบบปิดใจนำข้อย
อืม
อ่าแล้วคุยกันก่อนคบกันก่อนจักปีหนึ่งข้อยจั่งสิฝากเงินแบบว่าข้อยมั่นใจก่อนแนวนี้ข้อยจั่งสิดูแลเจ้าฝากเงินให้เจ้า
ซั้นคือบ่ให้อยู่มาบ่ให้ไปหาเจ้าจะอยู่นำเจ้าปีหนึ่งซะก่อน เจ้ามักแล้วจั่งเอาเจ้าบ่มักแล้วก็กลับมา
แม่นๆมันก็บ่ต่างกันแบบนั้นเนาะ
เออเออ
อืมก็แม่นความลาวแหละพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับอันอ่าหนุ่มใหญ่หั้นแหละที่ว่าอยู่เมืองนอกที่มาเว้ากับเพิ่นนี่โอ้ยยอมความคิดเลาคิดมาได้จั่งใด <laughs> เออ
ใหญ่ก็ใหญ่อีหลีเนาะ
เนาะโอ้ใหญ่
ใหญ่ก็ใหญ่เกินร้อยก่อนเนี่ย
ใหญ่ อืมเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะคันว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็สนอกสนใจหรือว่าเกิดความเอ็นดูสงสารเพิ่นหรือว่าถูกอกถูกใจเพิ่นอยากเว้าอยากคุยว่าเลาคือจริงจังแล้วคือคนร้อยแค่นั้นนะอ้าอยากเว้าอยากคุยกับเพิ่นเด้หรือว่าอยากมาหาเพิ่นเด้อยากมาเยี่ยมมายามเพิ่นเด้สิให้มาบ่สาวหล้าน้อย
มาโลด
ให้มาเนาะบ่ล่าสุดนี่ได้ยินว่าสิมี เอฟ ซี มาอยู่ได้แต่ว่าขอให้แล้วข้าวแล้วน้ำก่อนสิขายข้าวเพิ่นว่า
ว่า
จั่งสิมาหาเจ้า
สิขายข้าวกินเบียร์นะ
บ่แล้วขายข้าวแล้วสิมาหาเจ้าเพิ่นว่า
ใครเข้ามาหาเจ้า
เออบ่ เดี๋ยวเงินมาให้ข้อย
แม่น
ป๊าดโธ่
เราลงทุนขายข้าวพู้นใด
ป๊าลงทุนขายข้าวพู้
รอให้แล้วข้าวแล้วน้ำก่อนเพิ่นว่า
ผู้ใดเด้สิมาร้อยปานนั้น อยากเห็นเด้เนาะ
อยากเห็นบ่
มีหน้าลืมมีหนวดนำ
มีเบิด
โอ้
มีเบิดนั่นแหละ
สมควรสมควร
โดยเพิ่นสิมาเบิ่งเพิ่นว่า
บ่
เพราะว่าถูกใจเพิ่นเด้
เออ
การที่เจ้าเอามาสัมภาษณ์เอามาเว้ามื้อน่ะถูกอกถูกใจเพิ่นเพิ่นว่าอ้าเราคือแบบว่าถูกใจข้อยแท้
อืม บ่
หั้นนะก็เลยอยากมาแบบว่าอ่าเบิ่งตัวจริง
เอามาเลยหีบเกี่ยวมาได้ <coughs> ข่อยกำลังปลูกผักนี่กำลังเสียหญ้านี่บ่มีผู้เสียหญ้าให้นี่ขุดนานผักพร้อมนี่
โอ
ปลูก้ทุกอย่าง
โดยโดย
ที่กินได้เว้าง่ายๆ
บ่ว่ามาแล้วสิบ่ให้เขาเมือเลยสิให้เขาอยู่เลยสิ
เอามาก็เอาเลยแล้วบ่ได้ให้เมื่อได้
นะ
อ้าวปาดโธ่บาดนี้มาสร้างว่า
ฮะ ก็จะได้คนจริงใจเนาะ
โดยโดย
มาแล้วไปใจเมื่อก็แสดงว่าบ่จริงใจ
อืม
เอามาเบิ่งลาดเลาก่อนนะ <laughs>
บ่
คันว่าไผบ่ร้อยแหละบ่กล้ามาหาเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
ตายบ่
เนาะต้องร้อยเด้จังกล้ามาเพราะว่ามาแล้วบ่ให้เมือแล้วว่ะ
เอามาแล้วบ่ได้ให้เมื่อของแนวเขาขาดความอบอุ่นเนาะเขาจะเปิดใจถ้าบ่ขาดความอบอุ่นสิเปิดใจยังตุ่มผ้านอนอยู่เฮือนบ่ดีบ่มันจังบ่มีผู้
โดย
อืม
ต้องๆแต่งๆมา
อืมก็แม่นความลาวเนาะลาวก็มีเหตุผลอยู่อันนี้ก็ดีอืมๆๆโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิบ่มีหยังเพิ่มเติมเราก็ก็ดีใจนำเนาะที่ว่ามีแบบทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอ่าเขาเรียกว่ามีน้ำจิตน้ำใจก็แม่นเกิดความแบบว่าอ่าสงสารแล้วก็เห็นใจเนาะส่วนว่ากรณีที่ว่าเพิ่นให้เจ้ามาแบบนี้เพิ่นคิดแนวใดกับเจ้าบ่อันนี้เราก็บ่รู้เนาะบ่ได้ถามใจเพิ่นบางทีเพิ่นอาจจะอ่ารักหรือว่าแพงเจ้าแบบอ่าพี่แบบน้องแนวนี้ก็มีหรือแบบชู้แบบแฟนก็บ่รู้อันนี้ก็ดีเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิถามใจเพิ่นให้หรือว่าเจ้าสิไปถามเพิ่นเองบ่
ข่อยอยากถามเด้
<laughs> เจ้าอยากถามบ่
ข่อย ก็บ่คันเจ้าถามน่ะข่อยขัดข้อง
โดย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 
ถามเองแค่นั้นบ่
ดีบ่ดีมื้อแลงข่อยนอนบ่หลับซ้ำอีก
อ๋อมันคาใจบ่
มันคา
อืม
อ๋อ
ได้
โอเคโอเคเดี๋ยวเจ้าก็จั่งทักไปถามเพิ่นเอง
เออโดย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 
เนาะ อา
มาไวๆแน่เด้อ
ๆโดยก็
นานพักยังบ่แล้ว
เจาะจงฉะนั้นพักแล้วบัดนี้
อ้าวจมฉะนั้นพักได้ทิดอองมาเมื่อกี้นี่ข่อยยังเว้าว่าเออถ้าบ่ได้อันเบี้ยพักเบี้ยหญ้ามาให้ข่อยบ่ต้องถ่ายหนี้โลด ทิดอองก็ว่าตายแล้วบัดนี้ เอฟ ซี ช่วยข่อยแน่เด้อว่ะ
เออ
เอ้ยละน้อยอยากได้เบี้ยพักว่ะ
อา
อยากได้ผู้ขุดหนานว่ะ
โดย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 อ่าเราก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็มันก็เยอะก็ยาวแหละเนาะก็ขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนี่แหละที่ว่าให้อ่าบ่าวลาวพาเพลินเป็นเป็นสื่อให้เนาะเป็นสะพานบุญให้ก็แม่นสะพานรักให้ก็แม่นเนาะอ่าได้ซื้อผ้าห่มเข้ามาเนาะส่วนว่าสิได้แต่ผ้าห่มหรือสิได้คนนำอันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาเพิ่นสองคนเนาะแม่นบ่เราก็สานสัมพันธ์ให้ได้ส่ำนี้หั้นนะเนาะบ่สามารถที่จะอ่าจูงมือมาอ่าใส่กันได้
จูงมือมาให้น่ะก็บ่ได้บ่สิจับไปเลย
บ่ได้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 เนาะ อันนี้ให้เจ้าเป็นผู้เลือกเองตัดสินใจเอง
โอ้ยอยากมีบุญเด้เนาะได้ตุ้มผ้าแล้วก็จะกอดคนเด้
กอดเจ้าของผ้าห่มน่ะบ่
<laughs> จะกอดเจ้าของผ้าห่มเด้
หน้าตาแนวใดก็ได้แม่นบ่คันเจ้าของ
โอ้ยหน้าตาเนี่ยได้ก็อย่านะอย่างน้อยก็ฮู้แล้วว่าใจดี
โอ
อื
เนาะ
อืม
้
มแม่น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 ความเจ้าเอ้ย
โดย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 
เนาะ
เอ้าก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็สุดท้ายก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพแข็งแรงล่ะขอให้เพิ่นสมฮักสมหวังคือเก่าเด้อสำหรับสาวหล้าน้อยก็ดีให้ได้พบได้พ้อ
ให้มีแห้งนำเขาแน่
ได้เจอแต่คนดีๆเนาะ
<laughs>
คนดีๆแหละก็จริงจังจริงใจหั้นแหละ
อยากเจอเด้
อยากมีแรงนำเขาซั่นบ่
เนาะ ให้มีแห้งนำเขาแน่เขามีแห้งอยู่
โอ้ <laughs> อ่ะๆขอให้สมหวังเด้อ
<laughs> นกเอาส
เนาะ อ่าๆโดยๆ
โดยโดย
า
อ่า
อ่ะ
ธุ
สบายดีส่ำนี้แหละ
สบายดี
เอาสบายดีสบายดี
โดยโดยโดยสบายดี
สบายดี